พวกเราคือกูนผ้าอ้อมใหม่ G O O N กูน
ใหม่กางเกงผ้าอ้อมเด็กกูนจากญี่ปุ่น Slim and Dry เพิ่มเจลซึมซับเยี่ยมแห้งสบายไม่ตุง
ใส่กระชับชับชับใส่กระชับชับชับ G O O N กูน
ทำไมถึงรักฟีโน่
ชอบคนมีดั้ง
ทำไมถึงรักฟีโน่
กับพ่อหัวใจของผม มันบ่แม่นหัวใจ มันเป็นฟีโน ตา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 
โต๊ะเธอไม่มีหรือไง ถึงได้มายืนลอยหน้าแบบเนี้ย
ดิฉันทำตามหน้าที่ไม่ได้มีเวลาว่างเหมือนใครบางคน
นี่เธอว่าฉันเหรอ ฉันจะบอกคุณพ่อให้ไล่เธอออก
ก็ลองดูสิ
ชุ่มคอ
ไอปลาสลิด
ไอ้กล้วยเน่า
ไอทองหยอด
ครองแครง
ต่อมา
เสาไฟ
สนอหู
เตาปูน
ฮอลซูเตอร์